เดียวแลกาบัสีกินกปีจาเลบกจกเนปีจลยงว่ามาเย้อาน่าเอไหเมาจากทางวกระได้เยมาจากทางตวปีกาอาตาบได้แล้วเสตาวาเจาจะตกใจหรอังือน้อยตอนังก็ดมาแล้วสนาตอนแ ต้องเก็บหาเกย์เบะไปหน้าเลยเนาะท,าท่าทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีก็เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะพ่อพกับสว่างตอนนี้ก็อยู่บาดเบาไล่เนาะตอนนี้ก็ย่างมาแต่เฮือนเบาไล่พี่น้องเลยไปพอเพิ่นนอนอยู่เพือนเบาไล่ตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะเมื่อนี้ก็เพิ่นว่ามื่น มาเด้นเนาะมาเมื่อผมกันวส,สันเพิ่นกับกำลังกะเกียมสีเมื่อเน,นาะน้ำเพิ่นหลุดมันบกแด้เน,ะนาะน้ำนองอนเพื่อนมาไล่กะกับพงเฮียดกะบ,บก่ไกลกันได้พี่น้องเลยตอนนี้สาว่างกะสีมาไทยบรรยากาศยามเศร้าเนาะยามเศ้าที่เพิ่นหลังจากที่เพิ่นนั่น ทำบุญเมื่อวานนี่เน,ะนาะน้ำชาเพิ่นกับชาวบ้าดอกบางอย่างเพิ่นกับสีลงมาตักบาทหยาดน,น้ำเนาะถวายกองบุญเมื่อสัน้นพราะข้าไม่ขายเพิ่นกับเมื่อแล้วเนาะคือสีม,มว่วนคักขนาดเนาะเมื่อคืนนี่นะพุ่นพุ่นเนาะทางไปเฮือนบ่าวไรบ่าวไลก็มาเลยพุ่น ไปกันโลดผลวันเนาะทรีสว่างกับสาลายกัญยางมาทาเพิ่นป้าที่พี่หวองเอ้เนาะนี่แต่ทงยางชามจีเก็บกวดเนาะ นางเฮียนบ่สิเป็นคนทำความสะอาดนี่เนาะหรือว่าวเอ้ยสบายดีพวกหล่าขึ้นมานั่งอยู่พี่นี่บ่ค่ะเอาเครื่องซอยไม่เท้าเหรอเออไม่เท้าเพิ่นนั่นบ่เพราะคุณมาเอาแบบว่าเครื่องมันหลายใส่บาทในเขาอ,อย่างในที่บา้านห้องนีมาถือซอยอืมไลใส่บาทบ้างเนาะ้าการเพิ่อนแกตัวไล่คือก่างขึนเนาะ ก็กะแล่วไวเด้เนาะเพราะว่าคนบ่หลายเด้ก็สิแล่วไวอยู่เนาะมาี่ยวว่าบ่มีอันกระเป๋าใอันขยะเนาะเพิ่นก็กินแล้วก็ทิ่มไปเลยข้าวคนต้น ย่างขับไปเบิ่งใกล้ๆก,ก,ก่อนเนาะบุญกองเข่าเนาะครับสะดองขื้นโพงิเฮียนใบุญกองเข่าเนี่ยเดือนสามเนาะ หลังจากทีแล้วจบงานแล้วเปินลกระชีเนียนตุ๊กเนียนตินไปชุงมเลยหี่เนาะเปินลกำลังสนกันอยู่ าจะหน้าผลิตใส่สินเบียงเพงเนาะรถขอข้าเปิดมาข้ามาขายแต่เมื่อวานนี้นะผมกำลังคิดการตั้งเปิด เ็ยาได้เิ่นกระชีลัดห่องเนาะนี่เปนหลักท่หายเลยอ้บ้านเท่าไรกูนี่แล้วป่อไรเป็นสี่หาสิบองค์ลูกแปดเก้า ือช<ด>ิปัวได้ปะชิบสบปบอยู่ทั้งบ้านพ่นกับป้าเลยยังไม่นนี่ขนาดวะบ่ยางดินบุญรอ,องข่าเลยนะบุรีประมาณหาสิบองค์หาสิบบาทบาทหบาทใหญ่เลยเนาะแล้วก็มีเนื้อกูบาดอื่นมาหลายเสร็จไปป้าไว้แบบนี้เป็นยางดิน กะซีบ yeah. yeah. ีกขนมให้กับเงินเข่าเนาะใส่บาทร่งเบียิ่นกับเมื่อนะเมื่อคือบางคนผลกระจายในบาทเลยบางคนผลกระจายฟ้าบาทเนาะเงิน จำอสร้างบ่ได้เนาะลูกคนณพ่อหรือบาลานเนาะคิดว่าเป็นเคร่าง ทางนั้นจะขอห้ามแล้วก็ไปชมเนี่ยตอนแรกเนี่ยไปชมในห้อยบัดนี้พอบัดลงมาแล้วโอ้ยบ่เฮียงบ่อะไรจะบ่อยู่เด้อคุบ่แเสเลยต้อให้คนทารยล่าุดไมื

แต <respons> <laughs> ่เพิ่งมาหับเนาะเป็นแบบดแบบอ้าวโคตุกติชิลืมสายหมดเีย <wh istles> เป็นใสทั้งสองขวดแล้เอาแบบเพื่อให้เร็วไวปลอดภอยเต็มล้เต็มแล้สบายดีนะ ผู้เสือดำที่กำลังอย่างมานี่เมียช่างที่เห็ดเลือดสาวเตวล่

ชาแตวลย้วคก็ตยผ่านมาผ่านนาบ้านนามาเห็นนานางงานจูดขีเหยื่อยู่จูดกีนเหยื่อยู่เดินเทือนนะันอยาบลูกแล้วบอลูกแล้วยังบ่ทันตื่นลูกนะบูดีหอะไรอะ

สูมาเพื่อเป็นชาไงเนาะช้ยอยคำบัสใหญคือว่าคนสีท่าสีเขื่อนชาวเตวเป็นบ่บอะไรจังว่าเนี่ยยินคนว่าอยูจักหี่วังจะไงนะทางงูสับุูคนนี้มอทำนาแจ้งนายโย กาเปิดเป็นป้าเจ้าเป็นเป็นเอื้อยเมียเจาะเบาๆไรแบบลูกเอื้อยลูกน้องอยู่นะแบบคู่ไฟกับสลายเลยโอ้ป้าสมบุรว่าป้าเบาไรอ้าเอื้อยเมียเบาไรบ่สนองเอื้อยลูกน้องเนาะคู่ไฟกับสลายเลยนะใมกลุ่มเผิ่อจะมาตักบาทเนาะ กระดดนคนเข่าบามาเด้อเออผสมคนเข่าได้นาะ่อนหน้าไอ้เเดียวไปเห็นู้นไทสีบัวก็มาเด่นบ่ม น้องงานมาสีดำเนาะเพื่อนมาสีบัวเนาะจะเป็นผู้สาวบ๊ะเนาะบัวไล่เนาะไปจับบัวไล่กันพี่น้องเอ้ยเมียเพื่อนเนาะเมียเพื่อนมียบัวไล่นี่ก็เป็นการเป็นงานในในบ้านนี่เพื่อนกับพวกเอกพวกเอกขาแต่พี่น้องเพิ่นกับบาซอยตลอดว่างานมือใจมือใจเพิ่นกับไปตลอด

คนสุดวนเข่าแล้วะเปิก็ว่ยจะเอาไปโซ่มึงเยอ่จะน้อยก่อนปลาลายไปโซงเป็นคนสุดคนเขาปับตกข่าเขยว่าปบลปะนจะได้พจบปีดลงวมาเยอาด้าเจ้ากวาจากทางะกได้า <ther farmers> วอกกการะงไปเนล้วเห็นจับตาว่าเจาจะตกใจยังชื่อตนอ่อยตอนลังทาก็ได้มาแนวสำนึาตอนลังแกล้วเขางไปปกควันก็ได้แค่มาได้ทางอาปรพัดแย่อนั้คนเห็นนั่งหัววนักขุดศูนเขาเนาะวัวตัวหญ่กันกันตั้งใจวัว เก็ันอินาันนาถากันอีและอ้ามีทางเกือบปวดตันมันก็จออน้องอันเดนาหลายทั้งหญ่แย่เป็นน้ำอีกฮันบอ้มาจะมีมากว่าเฮ้ยมามาเราแทนเพื่อนเท้าไปทำยาแ่งไปทุบมันด้เฮ้ไปทุบยาได้เป็นน้ำจงาป็นน้ ตาบัตรเนี่ยประานแล้วท่านีพนกสุดคนข่าวถาเนาะ

О, หม, ane, หม้อม้วนหัวนนักปิตาปิตาได้ข่าวลายดีเนาะเพิ่นเป็นนักปราชญ์อาจานนะท่านคะเป็นทั้งหมอสูตรเป็นทั้งโคชกเมื่อวานนี่เนาะผู้เพิ่นบวชเฮิงเนาะเพิ่นบวชเฮงเพิ่นเป็นเป็นจานนะถ้าผู้ใดบวชเฮิงเนาะเพิ่นจนได้เป็นเป็นจานเป็นยานิกะ ัดซึกออกมากะัะมีรายได้ได้พี่น้องเลยเนาะวายสิขึ้นบ้านใหม่เฮือนใหม่คนเต่งดองเนาะคนกับไปสูตรสิก็ได้ค่าคู่ค่าคายหลายพอสมพวรเนาะตอนนี้คนนับหนาถือตาไปอีกเนาะมาสองบางทางในก่อน ហើយយ៉ាងណាទៅខ្ញុំនឹងដាក់ទៅខ្ញុំគិតថាខ្ញុំនឹងធ្វើតាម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  โม่สูตริ่นคือสีบพรท่านเมื่อแต่เมื่อวานนี่เนาะเห็นผืนใส่สุดเก่าเพราะว่าเพิ่นงจาเงินคนบ้านนี่เนาะชิ้นใส่เพิ่นสีอยู่กบอยู่งานน้ำกันตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้องเอ้ย คือสิเล,ลวเลยเนอะหลันของมุยมยวยเลยคุณกระสีประมาณีนเด้อพูดอ้พี่น้องเดอ้อนอนสว่างกระสีโคจบคลิปเพียงทานี้กนอนหลังจากที่เคน สูตรควนข่าวเอิร์ดพ้นข่าวมาแล้วเนาะจาวางกระสีต่อจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบุญขอบคุณพี่พ่อแม่พี่น้องขอับมหาช่องคลิปของจาวางแในก็บประคับโฆษณาทำให้พ่อแม่พี่น้องดีๆมีเฮ่งก็สู่คนเด้อเนาะกลับพ่พ่กันใหม่ในคลิปตัวต่อไปนอเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี